หลังจากตกรอบก่อนรองคาราบาวคัพไปหมาดๆแมนยูไนเต็ดกลับไปลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็สร้างความผิดหวังให้กับบรรดาเรดอาร์มี่ต่อเนื่องครับ พวกเขาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่พ่ายให้กับบอร์นมัธไปอย่างขาดลอยถึง0-3ครับ ซึ่งก็ทำให้บอร์นมัธทีมเล็กๆฤดูกาลนี้สร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเขาชนะได้ทั้งอาร์เซนอลแมนซิตี้และสเปอร์มาแล้ว ตอนนี้บอร์นมัธอยู่สูงถึงอันดับ 5 ในตารางพรีเมียร์ลีกต่างกับแมนยูไนเต็ดที่อยู่ต่ำถึงอันดับ 13 และนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปี หรือนับตั้งแต่ปี 1989 เป็นต้นมาเลยทีเดียวครับที่แมนยูไนเต็ดมาถึงช่วงคริสต์มาสแล้วอยู่ครึ่งล่างของตาราง นอกจากแมนยูไนเต็ดจะขายหน้าให้กับบอร์นมัธในสกอร์ 0-3 คาโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันแล้ว พวกเขายังแพ้คารังในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นครั้งที่ 4 โดยทุกนัดเนี่ยเสียถึง 3 ประตูอีกด้วยครับ และนับตั้งแต่ที่โรเบน อมริมเข้ามาคุมทีม 9 นัดในทุกรายการ หลังจากเสมอนัดแรกสุดจากนั้นก็ชนะ 2 นัดสลับกับแพ้ 2 นัดมาตลอด ซึ่งก็ทำให้ก่อนเกม Boxing Day ปีนี้ 2 ยักษ์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ มีผลงานที่ตกต่ำอย่างแท้จริง